สวัสดีจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้าเพื่อนๆ <laughs> ไปเก็บไอ้ไปตัดหน่อไม้ฝรั่งกันนะคะเดี๋ยวจะพาไปขายหน่อไม้ฝรั่งนะคะวันนี้ มีลูกค้าสั่งสองเจ้า <laughs> เดี๋ยวจะพาไปขายหน่อไม้ฝรั่ง พาไปตัดหน่อยนึง มีอยู่ในตู้หน่อยนึงนะพาไปตัดอีกหน่อยนึง แฟนใหญ่ทำอะไรเนาะ วันนี้อากาศดีเพื่อนๆแต่ว่าดีแค่แป๊บเดียวนะเดี๋ยวก็ฝนตก เห็นไหม รู้ว่าเห็นหรือเปล่าอยู่ตรงไหนแฟนใหญ่ ไม่เห็นวะเห็นไหมไม่รู้อะ <laughs> มองไม่เห็น มันมันสะท้อน นี่ มันฝรั่งขึ้นแล้วนะคะขึ้นเป็นบาง บางอย่างเนี่ยขึ้นเป็นไอ้นี่น่าจะเป็นหัวใหญ่ๆที่มันมี ที่มันมีแขนงยาวๆนะนี่ <laughs> มองเห็นหรือเปล่า นะ โอ้นี่มันก็ขึ้นแล้วนี่นี่นี่ เริ่มขึ้นแล้วนี่ เออมันฝรั่งเนาะ เริ่มขึ้นแล้ว เร็วพรวดพราดพรืบเร็วมาก ไปตัดหน่อไม้ฝรั่ง จะได้ พาเอาไปให้เขา เห็นไหมอากาศหนาวๆไม่ค่อยออกออกอยู่แต่ว่า เขาไม่ยาวเร็วนะ เห็นไหมอ่ะนี่ เห็นไหม เพียบเลยนี่แต่เขาจะไม่พรวดพราดพรืบเหมือนวันก่อนนะนะ เนาะ <laughs> วันก่อนพรวดพราดพรืบเลย นี่ ไปไหนจะพอกับตัดก่อน นี่นะคะ เห็นไหม กี่วันแล้วเนี่ย ยายไม่ได้ตัด <laughs> ผลสุดท้ายก็ออกไม่เร็ว นี่ เยอะมากนี่เพื่อนๆนี่ เขาทั้งนั้นแหละเขียวๆนี่แรดิชนะคะไม่ใช่หญ้านะคะ แรดิช ดีนะที่วันนั้นยายแช่ไว้ในตู้ ที่ตัดไปวันนั้นแช่ไว้ในตู้บ้างไม่งั้นน่ะ ไม่มีให้เขานะเนี่ยอุตส่าห์รับปากเขาไว้แล้ว <laughs> สองคนสองกิโลเพื่อนๆ ดีนะที่ว่ามีอยู่ในตู้บ้างไม่งั้น แม่ซวยเลย เสียคำพูดเนาะ บอกว่า บอกว่า คือเหมือนกับว่าอะไรนะ รับปากเขาแล้วนะ ยายเคยนะเคยรับปากอย่างนี้แหละรับปากทีนี้พอดีมัน มันหนาว <laughs> มันขึ้นไม่ทัน <laughs> ผลสุดท้ายอุ้ยนอนไม่หลับเพื่อนๆเอ้ยนอนไม่หลับ พอรับปากเขาไปแล้ว <laughs> ไม่มีหน่อไม้ฝรั่งให้เขาทำไงอะ นี่ อันเล็กๆนี่ไม่ได้ให้เขาหรอกตัดไปเอาไว้กินเอง เล็กๆอร่อยนะ ข้าวน้ำข้าวเนื้อดี เนี่ยแบบนี้ยายยังไม่ตัดหรอกนี่แบบนี้เนาะ เอาไว้ตัดคือมันไม่ร้อนถ้าร้อนอ่ะยายตัดแล้วเนี่ยถ้าร้อนแต่ว่าตอนนี้มันหนาวๆอยู่ก็ปล่อยมันไป ถ้าเกิดเราไม่ได้ไม่ได้พอที่จะ ไปให้เขาก็ตัดอยู่เนาะ แต่อันนี้ เสียดายก็เลยเก็บมันไว้ก่อน อากาศหนาวๆอย่างนี้ไม่เป็นไรเอาไว้ได้อยู่ นี่นะคะเพื่อนๆ <laughs> ได้มาแต่จริงๆยายมีอยู่แล้วในตู้เย็นนะดีนะที่ยายเก็บไว้ไม่งั้น <laughs> ไม่งั้นไม่มีให้เขาโอ้ย ซวยแน่เลยยายนะ สองกิโลนี่น่าจะไม่ถึงครึ่งกิโลนะ ในบ้านพอมีอยู่มั่งได้อยู่หรอก เนาะไปเดี๋ยวยายจะพาไปล้างทำความสะอาดแล้วก็ จะพาเอาไปให้เขาเนาะ เดี๋ยวขอไป เกี่ยวหญ้าให้ไก่ก่อนไหนๆก็ออกมาแล้วเพื่อนๆเนาะ ยายจะเอาตรงตรงไหนที่มันเป็นดอกดอกนะหญ้าไก่ชอบกินที่เป็นดอกดอก นี่เพื่อนๆยายเอาไปให้ไก่ก่อนนะวันนี้ไม่ได้เก็บไข่ไม่ได้ถ่ายให้ดูเนาะ เดี๋ยวจะ เอาหน่อไม้ฝรั่งไปส่งเขา พี่มืดมาเอา <laughs> ยังยังอะไรนะยังเผา ยังเผาฟืนอีกนะนะ <laughs> ไม่น่าเชื่อปกติเดือนนี้นะ ไม่ต้องใช้ฟืนแล้ว แต่นี่ยังต้องใช้อยู่ มา <laughs> ไปขายหน่อไม้ฝรั่งกันจ้า อีกถุงหนึ่งข้างบ้านอีกถุงหนึ่งคนในหมู่บ้านยายเปลี่ยนเสื้อใหม่นะคะเพราะว่า คนที่ แฟนเขา ฆ่าตัวตายเนาะเขาสั่ง เนาะเจ้าประจำเจ้านี้ประจำสั่งยายประจำอยู่ ก็เลยต้อง <laughs> เปลี่ยนเสื้อ เป็นดำๆหน่อยเนาะเพื่อนๆ เออเดี๋ยวเอาไปให้ข้างบ้านแล้วก็ ไปให้ข้างบ้านแล้วก็เดินไปในหมู่บ้านเนาะแต่ยายไม่ได้ถ่ายให้ดูเด้อเพื่อนๆในหมู่บ้านนะเนาะ เนี่ยนะคะเดี๋ยวเดินไปไปข้างหลังเนี่ย เอาไปให้ข้างบ้านเนาะ ไป นี่ ไปไปให้ข้างบ้านเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะเดินเข้าไปในหมู่บ้านนะคะ นี่บ้านหลังนั้นมีคนซื้อแล้วนะคะเพื่อนๆโอ้ยว่าจะถ่ายให้ดูสักหน่อยเขามี มีรถจอดอยู่เพราะว่า ข้าวของอะไรในบ้านเขาเอารื้อมาทิ้งหมดเลยนะ เอ่อพวกตู้เสื้อผ้าพวกอะไรๆฝรั่งอย่างนี้เลยเวลาซื้อบ้านเขารื้อมาทิ้งหมดเลยนะเพราะว่าเขามีของเขาอยู่แล้วนะของดีๆทั้งนั้นเลยเพื่อนๆนะ มีคนซื้อแล้ว ไปขายหน่อไม้ฝรั่งกันจ้า ไปโอ้ยอย่าทำหน้าอย่าทำหน้ายิ้มสิ เนาะต้องแบบทำหน้าเศร้าๆไว้ เนาะลืมไปลืมไป ยายนะลืมไปเลย เนาะ กลับแล้วเพื่อนๆนั่นบ้านหลังนั่นแหละที่ยายเอาไปให้เขา <laughs> ตอนแรกก็อะไรนะยายตอนแรกก็ บอกว่าทำหน้าเศร้าๆแต่พอไปเห็นหน้าเพื่อนแล้วก็จะร้องไห้ พอดีเขากำลังโทรศัพท์อยู่นะเพื่อนๆพอดีก็เลยเขาถามว่าเท่าไหร่ยายก็เลยบอกว่าเอาไว้เอาไว้คราวหน้าเอาไว้คราวหน้าเนาะเขาก็บอกว่าไม่ไม่ไม่เขาจะ ขึ้นไปเอาตังค์นะยายก็บอกไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาไว้คราวหน้าเนาะเราก็เจอกันอยู่บ่อยๆเนาะเพื่อนๆอืมเนาะ ก็แสดงความเสียใจกับเขา ยายจะถ่ายดอกฟันสิงโตให้ดู ดอกฟันสิงโตข้างทางสวยไหม ได้ยินเสียงนกร้องไหมเพื่อนๆ นี่ดอกเหมือนข้างบ้านยายเห็นไหมเพื่อนๆนี่ ไม่รู้ว่าอะไรนี่ เนาะที่ไว้ใน ในบ้านยายน่ะที่มันขึ้นเองเนาะ นี่เต็มเลย ดอกฟันสิงโต สวยไหม นี่ ดูดิดอกไม้ข้างทาง ก็สวยนั่นแหละบ้านหลังสีเหลืองๆนั่นเลย พาแวะไปดูตรงนี้หน่อย นี่ ไปดูเอ่อ ปีก่อนยายเคยเห็นอยู่นะ ไอ้นั่นอะ ผักเสี้ยนฝรั่ง แต่ปีนี้ทำไมมันไม่ขึ้น ฝนตกตกไม่ได้เข้าป่าเลยเนี่ยตรงที่ทางนี้ทางที่ว่าหลังบ้านยายนะที่ยายเดินไป เล่นกับเพื่อนบ่อยๆ ปีที่แล้วเคยเห็นอยู่นะแถวนี้ ผักเสี้ยนฝรั่ง ทำไมมันไม่เห็นนะปีนี้ เห็นแต่ตำแย เนาะ ไม่ไกลจากบ้านหรอกเดินมา แวะมาดู นะปีที่แล้วยายปีที่แล้วเออมันเป็นบางปีหรือเปล่าเพื่อนๆปีที่แล้วแถวนี้เห็นปกติไม่เคยเห็นนะแสดงว่ามันขึ้นเป็นบางปีเนาะ ปีที่แล้วยายเดินมาโอ้โหปีที่แล้ว ผักเสี้ยนฝรั่งนี่ขึ้นไปทั่วเลยเนาะ อันนี้แค่เดินมาดูเฉยๆไม่ได้มาเก็บหรอก วันนั้นไปกับแฟนยายก็ไม่เห็น เออแปลกอะ นกนกตัวใหญ่ เอ้ยนี่ไง โอ้ย นี่ไงเพื่อนๆนี่ ในสวนยายโอ้ยวันหลัง วันนั้นน่ะเก็บดอกไว้แต่ไม่รู้ไปไว้ตรงไหน มีอยู่แต่มันไม่เยอะนี่ นี่ไง นี่ไง ผักเสี้ยนผักเสี้ยน มันไม่พอได้ดองหรอกนี่ มวยชวนเพื่อนยายเดินไปก็ฝนมันตก ไม่ได้ไปสักทีหนึ่งจะแก่แล้วจะได้กินหรือเปล่าเนาะปีนี้เพื่อนๆ แถวนี้มันไม่เยอะอยู่แล้วแหละเพื่อนๆมันมีนิดๆหน่อยๆแค่พอรู้ว่าเออผักเสี้ยนมันเริ่มแก่แล้วแต่ไม่เป็นไรหรอกขนาดนี้ก็กินได้นี่เด็ดเอานี่ โอ้ยพูดถึงแล้วก็อยากเด้ ไป ตรงนี้ ตรงนี้ก็คือข้างบ้านยายที่ยายมาเก็บเห็ดเนาะเนี่ย ข้างบ้านยายถ้าถ้าตรงเข้าไปก็เป็นพวกเล้าไก่ยายนะเนี่ย เป็นเล้าไก่ เนาะ ฝั่งนี้ ไม่มีแล้วไป กลับบ้าน <laughs> วันนี้วันนี้มาขายหน่อไม้ขายหน่อไม้ฝรั่งแบบเศร้าๆนะเออปกติไปขายปกติขายหน่อไม้ฝรั่งเอ๊ะได้เงินเท่านู้นเท่านี้วันนี้นะ <laughs> วันนี้ เออทางเพื่อนคนนี้ทางข้างบ้านข้างบ้านก็พอดีไม่อยู่อยู่แต่อยู่แต่แฟนเขาเออก็เลยเอาไว้นั่นแหละเนาะ <laughs> เอาไว้นั่นแหละวันนี้วันนี้ขายขายหน่อไม้ฝรั่งไม่ได้เงิน <laughs> ได้อยู่แต่ว่าแบบเออแบบเศร้าๆเนาะเศร้าทางเออเพื่อน จากเพื่อนด้วยเนาะ ไม่ได้ไม่ใช่ว่าเศร้าแบบไม่ได้เงินนะเพื่อน โอ้ยลมดีจังเลยโอ้นี่นี่นี่ สะเดาป่าก็ไอ้นั่นแล้วอ่ะสะเดาป่า สะเดาเอ้ยใช่เปล่าเนี่ย ไม่แน่ใจอ่ะ มันไม่มีจุด ใช่ป่ะเออใช่ใช่ใช่ สะเดาฝรั่ง เนาะแต่ไม่แน่ใจก็ไม่กล้ากินยายต้องไปกินต้นที่ยายเคยเก็บเนาะ อยู่ข้างบ้านเดี๋ยวไปถ่ายให้ดู โอ้ยนี่ต้นหนึ่งโอ้โหเพื่อนๆใหญ่สวยมากเลยนี่ กระเทียมป่า เห็นไหม อืม เนาะจำไว้เดี๋ยวมาเก็บเอาเม็ด นี่อันนี้ตำแย ส่วนอันนี้ผักชีล้อมนี่ ผักชีล้อมโอ้เต็มเลย เสียงนกเสียงกา ฝนจะมาอีกแล้วนี่เพื่อนๆนี่ก็คือรั้วบ้านใหญ่นะคะ นี่ ไปเพื่อนๆเดินขึ้นเนินมาเหนื่อยเลย โอ้ว่าจะถ่ายสะเดาให้ดู เอามาด้านนี้นี่ไงสะเดาที่ยายเก็บบ่อยๆเอาในรั้วยายนี่แหละ นี่นะคะที่ยายเก็บไปกิน นี่ สะเดาฝรั่ง ขมๆฮะ ไปเพื่อนๆ แค่นี้แหละ <laughs> ไปหลายรอบแล้วเมื่อวานเพื่อนยายเอาของมาให้เขาพากันเก็บ เก็บลุยเก็บลุยเก็บผักไอ้นี่โอ้ยนี่เยอะแยะทำไมเก็บไม่หมด ลุยเก็บไอ้ หญ้าตั๊กแตนกันไปไปคนละกำคนละกำเนี่ยลุยเก็บเอาแถวนี้ <laughs> ตอนนี้นะหญ้าขึ้นมันโอ้โหเพียบเลยหญ้าตั๊กแตน ผักไอ้นั่นไม่ได้ไปถ่ายให้ดูเลยต้นเขียวๆนั่นผักกุ้ม <laughs> แก่หมดแล้วได้กินครั้งเดียวเอง เดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนให้หน่อย เดี๋ยวขึ้นไปอัปเดตข้างบนให้หน่อย โอ้ยดูดอกไม้ป่าเพื่อนๆสวยเนาะ <laughs> สวยอ่ะ นี่ขึ้นมาอัปเดตข้างบน โอ้ยลมแรง อันนี้ข้าวสาลีนะคะเพื่อนๆนี่ข้าวสาลี โอ้ยโอ้ยนู่นตรงนู้นดอกไอ้นั่นบานละ ที่ยายเคยเดินไปกับแฟนยายไปหาดูเอ่อ ผักเสี้ยนฝรั่งเนาะเดินไปนู่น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  ไปถึงนู่นนู่นตรงนู้นน่ะ นะมันไกลเกิน เลยไม่อยากชวนแฟนยายไปอีกเนาะสงสารแก นี่นะคะ ถ้าเดินกับเพื่อนยายก็นู่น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  ไปนู่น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  มานี่มานี่มานี่ แล้วก็มานี่แล้วก็มาบ้าน เนาะ ไปเพื่อนๆ แค่นี้แหละโน่นบ้านยาย เห็นหรือเปล่า <laughs> ไม่มีดอกไม้แล้ว ฮะ ดอกไม้ป่า